สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็คืนวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะ แอดกับพี่สร้อยก็จะมาขอโชคขอลาภกับต้นกระท้อนไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าต้นกระท้อนต้นนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ แม่ของน้องเนตรนะคะท่านผู้ชมคะได้โชคจากต้นกระท้อนนะคะก็มองเห็นเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ให้พี่สร้อยเป็นคนขอแล้วก็ให้แม่น้องเนตรเป็นคน ส่องหาตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ แม่น้องเนตรกำลังดวงขึ้นนะคะท่านผู้ชมแอดก็มาอาศัยดวงกับแม่น้องเนตรนะคะท่านผู้ชมเพื่อว่าจะ มีโชคถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ก็พี่สร้อยกำลังทำพิธีนะคะท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับพี่สร้อยนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็
นะยังกับ
ถากเสร็จแล้วนะคะแอดก็จะถ่ายตอนที่ยังไม่ ได้รูปแป้งนะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะคะ ตรงนี้เหมือนมีเลขเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่สร้อยชี้นะ
ตรงนี้จ้ะเหมือนเลขหกนะ
นะ เหมือนเลขหกใช่ไหมคะพี่
จ้ะลงมาอย่างนี้แล้วก็วงกลม
จ้ะ
ตรงนี้ก็ แปด
ตรงนี้แปดใช่ไหมคะพี่
จ้ะ
อ๋อพี่สร้อยก็เห็นเป็นหกแปดนะคะท่านผู้ชม ตรงที่พี่สร้อย ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ
จ้ะเนี่ยตรงนี้จ้ะ
ได้เหี่ยนจะนั่น
ลงมาแล้วก็วงกลมจ้ะ
แอดก็มือสั่นมากนะคะข้าวก็กินมาแล้วค่ะ
จ้ะ อืม
ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะคะว่าเห็นเหมือนกันไหมคะ
จะเลขสามนั่นแหละ
ไม่แน่ใจจ้ะตัวนั้นนะน้ำพุ น้ำพุดูสิเหมือนเลขสามบ่
เหมือนทะเลสาม
อืม
แต่ว่าข้างบนน่ะมันแปด
ท่านผู้ชมก็พิจารณาดู ตัวเลขก่อนรูปแป้งนะคะท่านผู้ชมเพราะเห็นว่าเห็นจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลูบแป้งกันแล้วนะคะท่านผู้ชม ว่ายังเห็นตัวเดิมไหมคะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะ
แปด
อืม
พาท่านผู้ชมไปส่องดู
ข้างหลังห้า
อืม
ตัวเลขกับพี่สร้อยนะคะ
อืม
อันนั้นก็แปดอันนั้น
เพราะว่าวันนี้พี่สร้อยก็ทำพิธีขอเองเนาะพี่สร้อยเนาะ
นี่
จ้า
อ๋อเห็นเป็นตัวไหนคะพี่สร้อย
แปดห้าจ้ะ
เห็นเป็นแปดห้า
จ้าตัวใหญ่มากเลยจ้ะ
โอ้ใช่จริงๆด้วยเนาะพี่สร้อยเนาะ
เนี่ยเนี่ยเลขเลขแปดนี่เลขห้านะ
โอ้ใช่เนาะ
แปดกับห้าอ่ะดูดูดู
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยก็มองเห็นเป็นแปดกับห้านะคะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับพี่สร้อยนะคะ
เนี่ยแปดแปดตัวใหญ่มากเลยจ้ะ
ค่ะ
เลขนะแปดห้าขึ้นตัวใหญ่มัน
อืม
อ๋อ
เต็มได้
แปดห้าขึ้นมาตัวใหญ่จ้ะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ขึ้นแปดแปดดูเนี่ย
จ้ะ
อ่ะ เนี่ย เนี่ยเรื่อย เนี่ยตรงนี้ มันขึ้นแปดแปดห้ามันตัวเล็กไงแต่
ถ้า อ๋อ
จ้ะตัวเล็ก
ตรงนี้แปดห้าแปดเนี่ยข้างนี้แปดห้าใหญ่
จ้ะ
อ๋อฝั่งนี้เป็นแปดห้าใหญ่เนาะ
อ่าแปด
จ้ะ
ก็เลยชวนจำเนาะเอาพี่สร้อย
ห้าใหญ่ เหรอ
โอ้โห
แบบนี้เห็นไหม
เออเห็นเห็นเห็นอ่ะ
เห็นเห็น
อ่ะพี่สร้อยชี้ชี้ให้ เอฟ ซี ดูชัดๆหน่อยค่ะว่าเห็นจุดไหนคะ
เห็นเห็นจุด
จุดเดิมนั่น
จุดเดิมเลยจ้ะนี่นะ
อ๋อจ้าชี้เลยค่ะพี่สร้อย
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
อืม
เออ
แปดนี่ห้าตรงนี้ก็มีเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อืม
ตรงนี้ก็ห้าแล้วก็แปดนะตรงเนี้ย
จ้ะจ้ะ
อ๋อจะเห็นสองจุดใช่ไหมคะ
ห้าแปด อ่า
จ้ะ
ถ้าข้างล่างนี้มันจะเป็นแปดแปดสองตัวติดกันนะ
อืม
แปดห้าตรงนี้ก็แปดห้านะแปดห้าตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
แปดห้า
ก็เห็นเหมือนงวดที่แล้วเลยเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วเห็นอะไร
งวดที่แล้วเราก็เห็นแปดห้าเนาะสามตัว
จ้ะ
สามตัวสามห้าแปด
อันนี้เราก็ซื้อมันมีแปดแปดไงแปดแปดแปดสองตัว
อ๋อแปดสองตัวก็
แปดกับสามแปดกับสามตัวเดียวกัน
อ๋อ แปดสองสองแปดก็ได้เนาะก็แล้วแต่เราจะจับคู่เอานะคะท่านผู้ชม
แปดสามแปดสามสามแปด
แปดสามสามแปด
แปดห้าห้าแปด
อ๋อแปดกับแปดกับสามตัวเดียวกันเนาะ
นั่นแหละ
แปดห้าห้าแปดหรือไม่ก็ สาม สามห้าห้าสามแบบนี้บอก
มันแปดมันมีสองตัวห้ามีตัวหนึ่งไง ห้าเอ้ยห้าเมื่อกี้ตอนตอนที่เขาขึ้นก่อนมันอันนี้น่ะห้าแปดห้าเนาะเนี่ยถ้าถ้าเรามองตรงนี้ห้าแปดห้าอืม
อ๋อ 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 ตรงนั้นจะเห็นเป็นห้าแปดห้า
นั่นแหละ
อ๋อ
มันขึ้นสลับมันมันมันห้ากับแปดขึ้นมาเยอะไง
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ
เราก็ไม่ต้องไปดูสามตัวเราดูสองตัวพอ
สองตัวเนาะ
อ่านั่นเพราะมันขึ้นแปดกับห้า
ก็เอาสองตัวนี่แหละแปดห้าห้าแปดนี่แหละ
อืม
เฮ้ยแอดก็มองเห็นตรงจุดนี้อีกค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่านั่นแหละ
นี่ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นะมันเลขอะไรนะ
นั่นแหละ ห้า
ตรงนี้มันเลขเก้าอ่ะ
เออใช่
เก้าอะไรนะ
ไม่รู้เก้าอะไรเออเก้าศูนย์หรือเปล่าเนี่ย
เลข ใช่คล้ายๆเนาะพี่สร้อยเนาะ
อืม อืม
ห้านั่นแหละวันวังไซเชื่อละฮะติดมือ มือมันเลยมืองานที่แบบคนคีนี่เด้
อืม
อ่ะพี่สร้อยตรงนี้ ตรงนี้พอดูไปดูมาก็เหมือนเลข ไหนตรงไหนแล้วเมื่อกี้
ตรงนี้จ้ะ
เออตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เหมือนเลขเก้าเนาะ
จ้ะ
ตรงกลางเลขอะไรเนาะเลขห้า
ห้า ห้า
เก้าห้าแล้วตรงนี้เป็นตัวอะไรเนาะ
แปด
เหมือนเลข
นี่แปดเลย
เจ็ดไหมอ่ะ
แปด
แปดบ่
อืม
แปด
เก้าห้าแปดเนาะ
จ้า
ถ้าไม่แปดก็ศูนย์เลยนะ
ยิ่ง
ตัวอย่าง
ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดและก็พี่สร้อยนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ อุ้ยพี่สร้อยตรงนี้ ชัดอีกแล้วพี่สร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันเลขหกตรงนี้มันเลขแปด
อืม
นี่นี่นี่ตรงนี้แปดตรงนี้มันหก
อ่า
เนาะ ใช่ไหม
จ้ะ
อ่าหกแปดนะคะ
ตอนที่ยังตอนที่ยังไม่ทาแป้งนะคะ
ชัดเนาะ อ๋อ
ก็เห็น หกแปดจ้ะ
ตอนที่
ยังไม่ทาแป้งจ้ะ
ยังไม่ลูบแป้งเนาะ
จ้ะ
เห็นเป็นหกแปดใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้ะ
โอ้ตรงกับตรงที่แอดมองเห็นตรงนี้เลยเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ พอลูบแป้งไปหายจ้อย
ตรง อ๋อ ตรงนี้เป็นหกตรงนี้เป็นแปดนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะเพราะว่าแอดกับพี่สร้อยก็มาขอโชคขอลาภที่ต้นกระท้อนให้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่น้องเนตรยังไม่มาดูเนาะ
จ้ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่น้องเนตรมองเห็นเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ใกล้วันหวยออกก่อนเดี๋ยวแอดจะมาถามให้นะคะว่าแม่น้องเนตรได้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าก็เป็น แม่เป็นเนาะเด็กน้อยแม่ลูกอ่อนค่ะท่านผู้ชมลูกนอนก็หลับแล้วค่ะท่านผู้ชมก็เลยยังไม่ได้มาดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้องเนตรก็จะมาดูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว วัน วันที่สิบห้าแอดก็จะมาถามให้นะคะว่างวดนี้แม่น้องเนตรซื้อตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เอาตัวเลขของพี่สร้อยไปก่อนเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
พี่สร้อยบอก เอฟ ซี ชัดๆหน่อยค่ะได้ตัวไหนเนาะอ่ะพี่สร้อย คุยกับ เอฟซี
ได้หกแปดจ้า
หน่อยค่ะ โอ้มองเห็นไหมเนาะ
ตอนที่ยังไม่ลูบแป้งจ้ะ
อ๋อตอนที่
ได้หกแปดจ้า
ตอนที่ยังไม่ลูบแป้งได้หกแปดเนาะ
จ้า
พอลูบแป้งเสร็จได้ตัวไหนคะพี่สร้อย
มองไม่เห็นเลยจ้ามืดตึ๊บจ้า <laughs>
อ่า <laughs> ที่พี่สร้อยชี้เมื่อกี้นะ
อ๋อที่มีที่เมื่อกี้เหรออ๋อมีมีแปดห้าจ้ะ
ค่ะ อ๋อหลังจากลูบแป้งก็มองเห็นเป็นแปดห้าห้าแปดเนาะ
จ้ะ จ้า
อ๋อค่ะวันนี้ก็ ตอนที่ยังไม่ลูบแป้งเห็นเป็นหกแปดแปดหกเนาะ
จ้ะ
พอลูบแป้งเสร็จก็มองเห็นเป็นแปดห้าห้าแปดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็มีสองหางเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าแอดก็ส่องดูเมื่อกี้ก็มองเห็นเป็นหกแปดเหมือนกันค่ะพี่สร้อย
จ้ะ
แอดมัวแต่ไปเอาคลิปที่ต้นมะขามค่ะ <laughs> เนาะ
<chuckles> จ้ะ
ตรงไหนให้เด็ดๆก็ไปตรงนั้นเนาะเพื่อ เอฟ ซีเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะพี่สร้อยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะงวดนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับคุณพี่สร้อยนะคะเอาพี่สร้อย
จ้ะ
ก็มี เอฟ ซี บางคนเขาถามมาว่าพี่สร้อยอายุเท่าไหร่ เกิดวันไหนเอาบอก
อ๋อ
เอฟ ซี ชัดๆหน่อยค่ะ
เกิดวันที่ห้าจ้ะ
พี่สร้อยเกิดวันที่ห้าแล้วก็พศสองพัน
สิบหกจ้ะ
พศสองพันห้าร้อยสิบหกเนาะ
จ้ะ
ก็มี เอฟ ซี บางคนก็ถามแอดมานะคะท่านผู้ชมแล้วก็แอดยังไม่ได้โทรไปบอกนะคะ
<chuckles>
ค่ะเพราะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ที่ <chuckles>
แล้วก็ตัวเลขที่เขาตีให้พี่สร้อยก็มี หก เก้ากับหกสองแล้วก็มีหกแปดด้วยนะพี่สร้อย
จ้ะ เหรอจ๊ะ
ไอ้ที่เราที่พี่สร้อยฝันวันก่อนน่ะ
อ๋อจ้ะ
บอกให้พี่สร้อยซื้อค่ะ
จ้ะ
ก็ตัวเดียวกันกับต้นกระท้อนเนาะมีหกแปดด้วย
จ้ะ
ค่ะก็
พูดถึง หกแปด ปุ๊บเนี่ย
อ๋อพูดถึงหกแปดปุ๊บจะมีอาการขนลุกใช่ไหมคะ
จ้ะ <laughs>
อ๋อสงสัยหรือว่าจะมาตัวนี้พี่สร้อย
นี่ไง <laughs> ดูสิ
อ๋อ จ้ะงวดนี้
พูดถึง หกแปด ขนลุกเลย <chuckles>
อ๋อ จ้ะงวดนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดคะพี่สร้อย
น่าจะ หกแปด นี่แหละจ้ะ
น่าจะเป็นหกแปดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าพูดถึงหกแปดปุ๊บจะมีอาการขนหัวลุกเนาะพี่สร้อยเนาะอ๋อค่ะ
<chuckles> จ้ะ จ้ะ พี่สร้อยหัวเราะอีกแล้ว <laughs>
<laughs> ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของพี่สร้อยนะคะก็จะมี
จ้ะ
หกแปดแปดหกแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะคะ
จ้ะ
เนาะสำหรับต้นกระท้อนเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับพี่สร้อยนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สร้อย
สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ